นิมิตตัง สาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายแห่งคนดี เมื่อเกิดมาต้องรู้จักคำว่าแม่ แม่เป็นบุพการีผู้ให้กำเนิดแก่เรา คุณพ่อดาบตำรวจมนูญ ไสยาวัน อดีตข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรลาดยาว คุณแม่วรรณพร ไสยาวัน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านไร่ วันเวลาผันเปลี่ยนเนิ่นนานมากว่า 20 ปี ด้วยความมุ่งมั่นของลูกผู้ชายคนหนึ่ง ประกอบกับความตั้งใจที่จะบวชให้แก่บิดามารดา ของลูกผู้ชายที่ชื่อว่า นาคซันโต๊ด หรือนายนพเก้าไสยาวัน นายนพเก้าไสยาวัน หรือซันโต๊ด เป็นบุตรชายคนเดียวของครอบครัว เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2539 วัยเด็กได้เข้าเรียนที่โรงเรียนบ้านทุ่งแม่น้ำน้อย จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ได้ย้ายเข้าไปเรียนที่โรงเรียนอนุชนวัฒนา และโรงเรียนโพธิสารศึกษา และได้เข้าเรียนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนนครสวรรค์ และได้ศึกษาต่อจนจบปริญญาตรี สาขาวิศวโยธาชลประทาน จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่วัยเด็ก นาคซันโต๊ดได้รับการศึกษาเป็นอย่างดี เป็นเด็กที่ใส่ใจในการเรียนสม่ำเสมอ เป็นเด็กที่น่ารักในหมู่เพื่อนๆ และญาติพี่น้อง มีน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูลต่อทุกๆคน หลังจากจบการศึกษาแล้ว ได้รับการปฏิบัติงานในตำแหน่งลูกจ้างชั่วคราว ที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชนสูตร อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งพนักงานราชการ สำนักชลประทานที่ 12 อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาท ลูกผู้ชายคนหนึ่ง กับความคิด ความใฝ่ฝันของลูกผู้ชาย กับความตั้งใจ ที่จะบวชทดแทนคุณค่าน้ำนมของมารดา คุณแม่วรรณพรไสยวัน และอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อมนูญไสยวัน ญาติที่ล่วงลับ และญาติมิตรที่เจ้านาคซันโต๊ดได้กระทำหน้าที่ของลูกผู้ชายที่ทุกคนพึงกระทำ คือการอุปสมบท เพื่อศึกษาพระธรรมวินัย สืบทอดพระพุทธศาสนา ข้าพเจ้า นายนพเก้าไสยวัน นาคซันโต๊ด ขอกราบลาอุปสมบทในวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2567 การบวชครั้งนี้เพื่อทดแทนพระคุณบิดา มารดา ตลอดจนผู้มีพระคุณทั้งหลาย และเจ้ากรรมนายเวร กรรมใดที่ข้าพเจ้าได้ร่วงเกินท่าน ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ทั้งกายก็ดี วาจาก็ดี ใจก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ข้าพเจ้าขอกราบขอขมา และขอให้ทุกท่าน อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ